สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวมืดคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องนะครับ วันนี้เฮาสิเพาะเมล็ดนะครับเนาะ เพาะเมล็ดอะโวคาโดพี่น้องนะครับ เตรียมภาชนะครับผมนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆ พี่น้องนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆ เนาะครับเนาะนะครับ ภาชนะแก้วหนึ่งใบนะครับ หรือว่าเฮาสิเอาขวดน้ำก็ได้พี่น้อง ตัดปลายมันออกนะครับ ส่วนแก้วน้ำก็เอาน้ำใส่เต็มแก้วเลยพี่น้องนะครับ ใส่น้ำเต็มแก้วเลยนะครับเนาะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟัน เอาไว้เสียบเมล็ดนะครับเนาะ นะครับ เสียบเมล็ดนะครับผมนะครับ เตรียมน้ำนะครับเนาะ เต็มแก้วนะครับ นี่เสียบแล้วพี่น้องนะครับ เสียบแล้ว แล้วก็แช่น้ำไว้เนาะครับเนาะ นะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำเต็มแก้วเนาะครับเนาะ นะครับ เสียบปรับแบบนี้นะครับเนาะพี่น้อง เสียบนะครับ แล้วก็รอประมาณนี่ 2 อาทิตย์พี่น้องนะครับ เริ่มจะแตกยอดแล้วพี่น้องนะครับผมนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆ นะครับ สังเกตได้ง่ายเนาะครับผมนะครับ นี่ก็เกิดมีอาการแตกนะครับ ที่เริ่มออกยอดพี่น้องนะครับ นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์อะโวคาโดนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับผมนะครับ นี่รายงานการแตกพี่น้อง เมล็ดเริ่มแตกแล้วนะครับผม นี่ นี่ตัวนี้ประมาณ 1 เดือนนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ 1 เดือนนะครับ เริ่มออกรากครับพี่น้องครับ รากเริ่มออกแล้วครับผม ตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมีการแตกยอดพี่น้องนะครับ แตกยอดขึ้นมาเนาะครับเนาะ นะครับ รอให้มันขึ้นยอดใหญ่ซะก่อนนะครับเนาะ เราก็จะเตรียมไปปลูกพี่น้องนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์อะโวคาโดนะครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับพี่น้องครับผมนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม บ่าวมืดก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาเนาะครับพี่น้องครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืด Channel ครับผมนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ พี่น้องเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ